เอ้ยอย่างนี้แตกอะเนี่ย รอฮะข้าม เฮ้ยโอ้โหอะไรอะ มันคืออะไรเหมือนเป็นระเบิดเลยฮะใหม่อันใหม่เหรอแต่ก็เฮ้ยโอ้โหผม ผมผมเล่นมั่วแต่ผม ได้ไงไม่รู้ นี่ไงนี่ไง โดนไปก่อนเฮ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight สำหรับอีเวนท์ทิวาหลอนนะครับไม่ใช่เหมือนวิวานะครับท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายทันได้ฝนกับรังแกบ้าเอ้ยไม่ใช่ละสำหรับของที่จะมาแจกนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะฮะมีของเยอะมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราจะรับของพวกนี้นะครับให้เรากดไปที่เล่นอีเวนท์ทิวาหลอนนะฮะก็จะมีเพิ่มแต้มทั้ง sur แล้วก็ killer นะฮะแต่ที่ผมสังเกตนะครับเหมือน sur จะหาห้องไวมากๆนะครับสำหรับโหมดนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับให้เรากดไปที่มุมขวานะฮะแล้วก็กดเลือกการท้าทายนะฮะอ่าแล้วก็กดที่วาหลอดนะฮะให้เราเลือก quest นะครับที่เราจะทำสำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go โหคนอื่นเขาอะไรมาไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่ว่าผมจัดเต็มแน่นอนอ๋อนี่ป่ะที่เราต้องมาเหยียบ หรือเปล่า ไม่มั่นใจฮะ นี่ไงเก็บลูกแก้วตรงนี้อ๋อเหยียบแล้วเก็บลูกแก้วโอเค รู้เรื่องนะฮะ quest ที่ผมต้องทำเจอ sur ละมี sur เข้าไปในนั้นหรือเปล่าอ่ะเหมือนจะมีเลยฮะ อันนั้นคืออะไรอ่ะเหมือน quest นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วผมจำได้ แบบจำได้ลางๆนะ เออ sur น่าจะเข้าไปทำ quest กันอ่ะ ผมเก็บลูกแก้วแล้ว quest ผมคือเก็บลูกแก้วไง ครบแล้วโอ้ง่ายจัง เฮ้ยแอบขอบ map เลยเหรอหนุ่ม เรียบร้อยฮะ ดักเลย ต้องกู้สถานการณ์ก่อนฮะตอนนี้ เออเขาเล่นดีจัด โอ้โหติดเฉยติด hitbox ต้นไม้ ถ้าไม่ติดเมื่อกี้น่าจะโดนนะคิดว่า โอเคเขาเข้าไปแล้ว ได้โผล่บาเล็กอะให้เรา พี่เซอร์วิ่งไปช่วยฮะตัวนี้เลย แบบหลังหินชัวร์ นี่ไงเราละครอบ อ่าเรียบร้อยล่วงอย่างนี้ดิ อย่างนี้ก็ล่วง เข้าไปแล้ว มีเสียงเต้หวัดดีหนุ่ม มันมีแสงเวลาไล่ปะอยู่ด้านใน เข้าไปเลยเหรอ เฮ้ยอย่างนี้แตกอะเนี่ย รอฮะ เฮ้ยสวัสดีหนุ่ม ร่วงครับปวดแล้วแบบเหมือนไล่อีกโลกหนึ่งเลยอะมันขึ้นบอกว่าอยู่ด้านในอะ มีที่เก็บขวานให้ด้วยโอ้โหตึงจัดอยากไปแขวนใกล้ๆกันนะแขวนแล้วมาส่งออกไปด้านนอกปะไม่ไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะส่งปะแขวนแล้วส่งออกไปด้านนอกอะจริงด้วยแขวนแล้วส่งออกไปด้านนอก ว่าเอ้ยมันจะเอามาช่วยฝั่งนี้ปะอุ้ยฮิวกันเลยหน้าเสา เจ็บ ดวงฮะเรียบร้อย โอกาสเจ็บสี่เริ่มมา เรียบร้อยโอ้โหเก็บสี่ ตาแรก เจอเขาแบบรักกันจัดใจไปอยู่ตะตุ่มแล้วเมื่อกี้คิดว่าจะแบบรอดสาม อย่างน้อย quest เราก็เสร็จนะ ขอแวะตั้งค่าแป๊บนึงเสร็จแล้วฮะหนึ่ง quest ทุบฟักทองห้าใบ จัดไปอัดคลิปไม่ทันนะครับเมื่อกี้ตอนเริ่มเกมนะฮะ เซเบิลใส่ชุดสวยมากถ้าได้ไล่เดี๋ยวได้ดูกันนะฮะน่าเป็นชุดใหม่ฮาโลวีนนะ ตอนนี้ผมเล่นเป็นเวสเกอร์นะครับเครื่องคุมฝั่งนู้นนะฮะ คือเหมือนทุกตาผมต้องเอาเครื่องคุมมาด้วยเพราะว่า เราต้องมาทำ quest ด้วยไง ลูกฟักทองไปเลยชิวๆนะฮะโอ้โหเนียนจัด ได้ละฮะคนที่เขาวิ่งมาก่อนหน้านี้ สวัสดีครับ โอ้ชุดใหม่เหรอสวยจัง เหมือนจะเป็นชุดเก่าปะ ไม่น่าใหม่ เดี๋ยวไม่ต้องรีบครับ ทุบไปก่อนเลยคือภารกิจเราคือมาทำไอ้นี่ไง แล้วเครื่องก็ยังไม่หายคุมภารกิจเสร็จแล้วฮะเอาไปก็เสร็จไวมากได้เวลาไล่ละรอคอมแมปไปชัวร์ฮะ โอ้โหไม่คิดว่าจะโดดหน้าต่างฮะ บ้าเอ๋ยไม่น่าทัน วิ่งตรงไปเลย หลอกให้พับไม้ฮะ เฮ้ยพับไม้จริงโดดจริงด้วยแล้วก็ไม่โดดนี่ไงตามเต็ป ผมฝึกไล่มานะ ฝึกไล่มาจากวัดเส้าหลิน เจอหลอกไฟหรือเปล่า อ่าโดดจริงไม่ต้องหลอก โบ๊ะเขาให้ เฮ้ยมีคนฉายหัวผมหืมหัวผมล้านเลยเนี่ย คือแอบปั่นเนียนได้อะเพราะว่า หนึ่งเลยคือ มันเป็น quest ไง โดนไปก่อนแจ็คพัก เฮ้ยวิ่งตัดหน้าแบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะ ปึ๊บหลอกมุมมองมา ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะวิ่งหนีไปไหนแล้ว อืมโดน ไม่ช่วยด้วย ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเอาจริง นี่ไงคนช่วยมาแล้ว ตัวตึง เราอยู่ตรงนี้เห็นอยู่ฮะ ข้าม เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ มันคืออะไรเหมือนเป็นระเบิดเลยฮะใหม่อันใหม่เหรอแต่ก็ไม่คณามือผมหรอกผมเห็น ชุดเรืองแสงขนาดนี้ไม่เห็นก็บ้าแล้ว ไปเลยฆาตกรแคมป์ฮะตอนนี้เอ้ยฝักมือด้วยบ้าน่ะ คนจีนเอาเรื่องจัดได้เลยหนุ่ม ล่าบ้านเล็กเหรอเฮ้ยผมเห็นสามนะ เรียบร้อยฮะ ว้าวนิดหน่อยฮะ ไอ้เรียบร้อยเลย ฮึบนี่หันกลับมาตีหันกลับมาตีได้ตีฟรี ทันปะเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เสาหนุ่ม แล้วผมข้ามเลย มี balance ไม่ใช่ balance ไลท์ฮะ เฮ้ยจะหลอกให้ผมตีหน้าต่างไม่หลงกลหรอกนะ โอ้โหผมไม่แม่นอ่ะอื้อหือเวเกอร์ไม่แม่นแบบนี้ วาวุ่นนะเนี่ย หลอกเชิงว่าหนุ่ม เชิงกันก่อนไหม เอ้ยเชิงว่ะเชิงกันก่อนดีกว่า อะไร เอ้ยหลอกเชิงหลอกเชิงเอาเรื่องเอาเรื่องแต่ไม่ทันไง เรียบร้อยโดนเลย เปิดท้ายปะเนี่ยคนเนี้ย ความจริงไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะเนี่ย แต่เพลินมันซ้ำไงนี่ เรียบร้อยฮะ อุ้ยโอ้โหไม่ถึงขอบแมป อ่าว้าวุ่นกันหน่อย เรียบร้อยอ๋อโดนเวลาโดนสตันไอ้นี่ผมจะหายไปด้วย ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้แต่คืนนั้นแหละ แล้วผมดัก รู้ด้วยโดนหน้าต่าง มันเป็นเต็บมันเป็นเต็บ หลงไฟฮะเรียบร้อย ไม่มีตายยากด้วย เอ้าอย่างนี้ว้าวุ่นแล้วผมดักหน้าเห็นไปหน้ามันมีรูอยู่นะเมื่อกี้ อ้าว <laughs> มองไม่เห็นผมเหรอเมื่อกี้มองไม่เห็นแบบนี้หวานเจี๊ยบฮะอลันเวกแถวนี้แน่นอนสัมผัสได้ นี่ไงเรียบร้อยอยากจู <laughs> อยากจูเมื่อกี้เบบอยู่ไงเงียบๆล่วงเลยไม่ยังไม่ได้ทันได้จู ลิ้นพันละเอามีคนเปิด แล้วผม ซ้ำอีกรอบผมซ้ำอีกรอบ เอาอลันเวกเอาก่อนเลยไหม มีสปินด้วยหลอกไฟนิดหน่อยปานกลาง เอ้ยไม่หลอกไฟเป็นแน่นอนฮะ แล้วก็วิ่งยาวตามเต็บอลันเวก วิ่งยาวฮะ ทีนี้ผมไปไหนฮะ รอด้วย โอ้ยไม่ได้ตีเลยฮะ มาเอ๋ย ติดชิดปุ่มกำแพงนิดหนึ่ง มองอะไรไม่เห็น มีแบบลูกเล่นเยอะจัดอลันเวก สวัสดีฮะ มาดักหน้า มาดักหน้า ปึ๊บ ข้ามหน้าต่าง ปึ๊บ เรียบร้อย พับไม้ อัตโนมัติ แต่ผมก็จับอัตโนมัติเหมือนกัน โอ้เครื่องเสร็จ เอาจนได้ จะได้ปะปึ๊บ โอ้โห ไม่ถึง มันต้องชาร์จนิดนึงอ่ะ อ่า เรียบร้อย หลงไฟ หมับเขาให้ เฮ้ย ตานี้ได้ฆาตกรไร้ปานีนะฮะ เสร็จไปอีก quest หนึ่งฮะ รับ quest ต่อไป สำหรับใครที่เล่น killer ไม่เก่งเนี่ยผมว่าเล่น sur อย่างเดียวก็ได้นะฮะ จับผู้รอดชีวิตห้าคนแขวนบนตะขอลึกลับ จัดไป ตะขอลึกลับมันคืออะไร ด้านในแน่เลย ตอนนี้ quest คือแขวน เอ่อ โอเค ในมิติอื่นใช่ปะเจอเกิดบ้านใหญ่นะฮะ เจอแล้วฮะหนึ่งคน ตาเอ๋สวัสดีครับ สุดหล่อ หันปะเนี่ย แล้วผมเดินช้าจัง ไอ้โดนไปแล้วหนึ่งที น่าจะแบบลงไปด้านล่างปะ จริงด้วยฮะ ตามเต็บ ผมเดาถูก แล้วผมจ้วงหลัง พุ่งมาแต่ไกล อุ้มเลย ได้ตีฟรีหนึ่งที โอเค ไม่ได้ตีแล้ว เพิ่มเครื่องแรงไปก่อน เฮ้ย ผมนึกว่ามี balance ป้าเอ๋ย เสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยม ไอ้ตีเลย เล่นแปลกๆฮะ วันนี้ เล่นแปลกๆจ้วงหลังเขาให้เลย ตัวนี้มีเล้าไก่เล้าไก่อยู่เล้าไก่แน่นอน โอ้ปั่นบ้านใหญ่เหรอ ผมปล่อยปั่นเลยได้ปะบ้านใหญ่อะ ไม่ค่อยอยากไปไล่เท่าไหร่อะบ้านใหญ่มันปล่อยเสร็จได้อะ เอ้ย เอาจริงเนี่ยปั่นบ้านใหญ่กันเหรอ หมดเลยเนี่ย ลงมา ได้ได้ได้มาเดี๋ยวขึ้นไปหามา เอ้ย มาผมมองตรงนี้เฉย เอาอะไรหนุ่ม อย่างงี้พลาด แล้วผมตีเลย ทางขึ้นไม่อยู่ฝั่งนู้นนะมันอยู่ฝั่ง เองเดินมานี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เรียวในเคลดี้ เคลดี้ เคลดี้ ลิ้น เอ้ย เฮ้ย เอาระเบิดมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะไปหมด โอ้โห ไอเราก็เดินติดไง แล้วผมพุ่งอย่างไกล โอ้โห ไม่ไล่แล้วกัน สวัสดีครับ ขอตีเจ็บหน่อย สัญญาว่าจะไม่ไล่ต่อ เรียบร้อยเลยฮะ ผมไม่ได้กลัวแทงหลังหรอกนะ คือ คือมีคนแอบไง นี่ไง ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ผม ผม ผมเล่นมั่วแต่ผม ได้ไงไม่รู้ คือช็อตนี้มันโหดมากเลยนะ คือตึง ตึงจัด อะเด้อ <laughs> พ่อหนุ่มหยอกหยอกหยอก นี่ไง นี่ไง โดนไปก่อนโอ้ยอยู่ตรงนี้ก็เต็มไปหมด นี่ไง นี่ไง การอุทิศตัวลี้ลับ แขวนเสร็จแล้วอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ แขวนเสาธรรมดาก็ได้นี่นา อื้อหือ สวยๆฮะช็อตนี้ มีมออร่าไงมันเลยแบบว่ารู้ว่าครับว่าเซอร์ฉีกไปตรงไหนอะไรเงี้ย เอาตอนนี้เล่นเป็นชักกี้นะครับ เล่นมาจากครึ่งเกมแล้วเพิ่งบอก จุดบูนเหรอ ได้ยินเสียงบูนแบบเปรี้ยงปร้าง โอ้โห เซอร์แบบไม่เอาอะไรแล้ว สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ แอบซะ ไม่เนียนเลยนะ ไม่เอาอะไรแล้วฮะ วันนั้น นะปล่อยตายนั้นตามเต็บ เจอฮะ เจอ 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 รอยเท้า รอยเท้า สวัสดีครับ อ้าว คิดว่ามีไอ้นี่ สปิน ผมก็คิดเยอะไง เปชัวร์ เฮ้ย จริงปะนี่ เฮ้ย โอ้โห ผมนึกว่าเขาจะโดดหน้าข้ามหน้าต่างนะฮะเมื่อกี้ อ่า เรียบร้อยฮะ โดนหลอก เฮ้ย มันไม่โดนหลอกฮะ มันไม่โดนหลอก แต่มันมีไลท์ แล้ว moonwalk มาอีกรอบ แล้ว moonwalk มาอีกรอบ เรียบร้อย เรียบร้อย moonwalk เยอะจัด แล้วอุ้มเลย มาไปเลยยังไม่ได้เล่นด้วย เดี๋ยวจุกโชว์หน่อย จุกยาวๆ เฮ้ย ไม่หลงไฟด้วย เอาเรื่องจัด นี่ไงแล้วตียัดไม้ โอ้โห มันเจ็บแล้วนะเมื่อกี้ อ่าแน่ โดดกลับ โดดไปโดดมา โดดไปโดดมา เอ้า สวัสดีครับ เห็นป่ะเมื่อกี้ อ่า ไม่เห็น ไม่เห็น หลงไฟ หลงไฟ อุ้มเลยแล้วกัน คนท้ายให้ผมเจอแล้วอะ ตี ตีเลย ตีซ้ำด้วย มอบเลยฮะคนนี้ ดูชะตากรรม เฮ้ย ตานี้ฆาตกรไร้ปราณีอีกแล้ว ถือว่าทำได้ดี เวสเสร็จนะฮะ จับผู้รอดชีวิตห้าคนแขวนบนตะขอลึกลับ คือมันลึกลับจริงๆนั่นแหละ ตอนแรกแบบว่าคิดว่าแบบต้องไปแขวนข้างในโลกอื่นใช่ปะ มิติอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าแขวนข้างนอกก็ได้นี่นา โอ้หลอกกันชัดๆ ตีผู้รอดชีวิตให้ล้มลงคานสี่ครั้งนะฮะ ถ้าเล่นเป็น killer นะ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ในตอนนี้ตอนที่ผมตัดอยู่คืออัดเสร็จแล้ว แต่ว่าแยกเป็นคลิปๆไปนะครับ คลิปนี้ผมเล่นฆาตกร อีกคลิปนึงผมเล่นเป็นผู้รอดชีวิตประมาณนี้ครับผม ก็แยกเป็นคลิปๆไป ลงทีๆแน่นอนครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ